สวัสดีครับ ผมครูปู Piano Trainer นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมีแบบฝึกหัดการฝึกคู่นะครับ ที่จะทำให้การเล่นคู่ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ เคยไหมครับเวลากดคู่เสียงหรือกดคอร์ดเนี่ยแล้วเสียงมันลงไปไม่พร้อมกัน เนื่องจากว่าการกดคู่ของเราเนี่ยยังไม่แข็งแรงนะครับ แบบฝึกหัดนี้จะทำให้การเล่นคู่เสียงเนี่ยแข็งแรงนะครับ ลงพร้อมเพรียงกันนะครับ หรือ control ได้ดีมากขึ้นอ่ะวิธีการฝึกคืออะไรครับ เราแค่วางโน้ตลงไปและกดทีละคู่ครับ C E D F E G นะครับ ใช้ตามคู่นิ้วเลยนะครับ หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม ห้า ไล่กลับครับ ไล่ไปและไล่กลับครับ มือซ้ายครับ เห็นไหมก้อยกลาง สาม ห้า สอง สี่ สาม หนึ่ง นะครับ ไล่ไปไล่กลับครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วเราก็เปิดกับ metronome ครับ สัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ วิธีการฝึกเนี่ยเราจะนับเป็นตัวละครึ่งจังหวะหรือเขบ็ตหนึ่งชั้นครับ อาจจะฝึกทีละข้างก่อนนะครับ หนึ่งและสองนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่อะไรก็ว่าไปนะครับ ข้างซ้ายครับ เหมือนกันครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่นะครับ ก็ว่าไป ทีนี้เราก็เอาสองมือมาพร้อมกัน เล่นไปเลยจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราดีขึ้นแล้วนะ เราแข็งแรงแล้วนะ หรืออาจจะสี่ห้องแปดห้องหรือสามสิบวินาทีหนึ่งนาทีก็จับเวลาไป หรือเล่นจนกว่าจะเมื่อยก็ได้ครับอ่ะผมจะเล่นสองมือพร้อมกันที่ความเร็วหนึ่งร้อยตัวละครึ่งจังหวะครับ ผมจะไม่นับนะครับนี่คือการยกตัวอย่างนะครับ แต่ว่าทุกคนสามารถซ้อมไปได้ยาวๆนะครับ เล่นจนกว่าจะแม่นยำ เล่นจนกว่าจะถูกหมด เล่นจนกว่าจะเมื่อยหรือเบื่อแล้ว นั่นแหละครับ ทำอย่างนี้เพียงแค่วันละหนึ่งนาทีสองนาที ผมบอกเลยว่าการฝึกคู่นะครับ แข็งแรงขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าบทเรียนนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนชมกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มาเจอกันในตอนต่อไปว่าผมจะมาสอนอะไร สวัสดีครับ